แล้วคือตอนนั้นอะไม่มีสติเลยแบบโอเค pause ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนต่อ ฉันจึ้งตั้งแต่วันแรกเลยจำได้เลยว่าเพื่อนคือหาเราเจอไวมาก หัวข้อปีนี้มันค่อนข้างยากวินาทีประกาศ
และคนที่ได้รางวัลชนะเลิศ
อาจารย์พาไปเลี้ยงหม่าล่า เพื่อนในค่ายคือน่ารักมากโดยเฉพาะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันแล้วนะคะ เนื่องจากห่างหายไปค่อนข้างนานมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่แบบเออเราไม่ค่อยว่างด้วยนะคะ ช่วงนี้มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ กลับมาลงคลิปแล้วนะคะ เย่สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมา review ค่าย cosci New Seed ที่เราติดในปีนี้นะคะ ก็คือว่าจริงๆอ่ะเราอยากจะมารีวิวตั้งแต่หลังจากกลับมาจากค่ายเลย แต่ว่าคือไม่มีเวลาเลย เพราะว่าต้องเตรียมตัวสอบ ที แกต แล้วก็พอสอบเสร็จตั้งใจจะมาอัดก็ยังอัดไม่ได้ คือเราต้องปั่น port ส่ง cosci นะคะ ทุกคนเพราะว่าส่งได้ถึงวันที่สิบสองเนาะแล้วคือเมื่อวานเนี้ยวันที่สิบสองคือเราแบบว่าปั่นจนแบบเกือบถึงเวลาที่แบบส่งอ่ะคือแบบว่าส่งไปทั้งหมดสามรอบเลยทุกคน เพราะว่าคือแบบเราลืมแก้ไขบางหน้าแบบสลับกันบ้างแล้วก็หน้าไม่เท่ากันบ้างนะคะทุกคนก็คือเหมือนเดิมสไตล์เดิมนะคะ คือเราเขียนไว้ใน iPad แล้วว่าแบบเราจะพูดอะไรบ้างเรียงลำดับยังไงบ้างนะคะโอเคเดี๋ยวมารีวิวกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวจะเล่าตอนวันที่ประกาศผลคือตอนนั้นอะเรานั่งเรียนภาษาอังกฤษอยู่เรียนอิงกับพี่เกมอยู่ใช่ไหมแล้วคือเราอะนึกว่าจะประกาศหกโมงเย็นเพราะว่าอย่างปีที่แล้วประกาศหกโมงเย็นใช่ไหมเราก็ไม่มีอะไรเราก็แบบเออเห็นว่าส่วนใหญ่อะ cosci ชอบใช้เวลาประมาณแบบสี่โมงในการประกาศนู่นประกาศนี่เราก็เลยแบบลองเข้าไปใน ไอ จี พอแบบเข้าไปใน ไอ จี ปุ๊บคือ cosci แบบเด้งขึ้นมาหน้าแรกเลยแล้วคือตอนนั้นอะไม่มีสติเลยแบบโอเค pause ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนต่อแล้วก็แบบนั่งหาว่าแบบมีชื่อตัวเองไหมแล้วก็คือเราดูรอบแรกใช่ไหมมันไม่มีชื่อเราตอนนั้นคือแบบเฟลมากตอนนั้นก็คือแบบทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็แบบตั้งสติใหม่ดูอีกรอบหนึ่งค่อยๆดูค่อยๆแบบดูไปทีละชื่อสรุปมีนะคะทุกคนนี่ ก็คือแบบดีใจมากตอนนั้นคือแบบกรี๊ดลั่นห้องเลยแล้วก็คือออกไปบอกพ่อบอกแม่บอกยายบอกทุกคนเลยดีใจมากแล้วหลังจากนั้นก็จะแบบมีพี่ๆอ่ะโทรมายืนยันกับเราอีกรอบหนึ่งว่าเราติดแล้วก็ให้เราแบบว่าใส่โค้ดต่างๆไปใน ไลน์ แอดนั่นแหละเราก็จะมีแบบว่าเชิญเข้ากลุ่มประมาณนั้นแล้วก็จะรอเวลาที่ไปค่ายต่อแล้วก็คือพอรู้ว่าติดอะไรเงี้ยก็คือไปอัพทุกช่องทางเลยแล้วก็แบบว่ามีการ make friend กับเพื่อนแบบกรุบกริบนิดนึงก่อนที่จะไปค่ายเนาะมาพูดถึงวันที่ไปค่ายเลยละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็คือวันแรกที่ไปค่ายใช่ไหมคือเราไปจากที่บ้านเนาะเราไม่ได้ไปค้างที่โรงแรมก็เลยต้องออกไวนิดนึงก็คือมีการทักไปนัดกับเพื่อนก่อนว่าโอเคจะแบบเดี๋ยวรอเดินไปพร้อมกันอะไรพร้อมกันเนาะก็พอเราถึงใช่ไหมเราก็รอเพื่อนแล้วก็เดินไปพร้อมกับเพื่อนเดินไปคณะพร้อมกับเพื่อนคือพอถึงคณะใช่ไหมทุกคนเดินเข้าไปก็จะมีแบบจุดลงทะเบียนจะมีพี่เขา ยืนอยู่ใช่ไหมพี่ staff ยืนอยู่ให้เราแบบว่าลงชื่ออะไรต่างๆนานาพอลงชื่อเสร็จอ่ะเขาก็จะมีเอกสารให้เรา ก็คือเราจะได้เอกสารมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแฟ้มใช่ไหมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอันนี้ก็จะเป็นแฟ้มนะคะ ทุกคน แล้วก็ของข้างในอย่างแรกก็จะเป็นอันนี้เป็นสมุด ก็คือจะมีเป็นชื่อ มหาลัยนะคะ ข้างในก็ไม่มีเส้นนะคะ ปกติประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นเหมือนเป็นชีตเอกสารต่างๆนะคะ คือข้างในอ่ะเราเปิดดูแล้ว คือเขาจะมีเป็นพวกแบบแนะนำแต่ละเอกแต่ละสาขาอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบพวกการรับในแต่ละรอบว่ารับจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็มีพวกเนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับ ที แคส อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็หลังจากที่เรารับเอกสารเนี่ย คือเราก็จะเดินไปรับอาหารเช้าต่อ แล้วคือจะบอกว่าอาหารเช้าวันแรกคือแบบฉันจึ้งตั้งแต่วันแรกเลยคือ cosci เลี้ยงแม็ก คือเลี้ยงแมคโดนัลล์คือแบบเลี้ยงดีตั้งแต่มื้อแรกเลยจริง แล้วก็หลังจากที่รับอาหารเสร็จเราก็ไปนั่งทานอาหารกับเพื่อนนะคะ ก็ทานไปทานมา แล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องขึ้นไปห้อง Digital Theater ที่ชั้นสองนะคะ ก็เพื่อจะไปนั่งฟังอบรมต่างๆ ก็คือก่อนจะอบรมนะคะ จะมีการแนะนำหลักสูตรแต่ละวิชาเอกต่างๆนานา แล้วก็หลังจากแนะนำเสร็จเนี่ย ก็จะมีการแบบว่าสามารถถามตอบกับอาจารย์ได้นะคะ แบบเรามีคำถามตรงไหนอะไรเงี้ย ก็สามารถถามอาจารย์ได้ แล้วอาจารย์ก็จะตอบเรานะคะ ประมาณนั้น พอถามตอบเสร็จแนะแนวเสร็จอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีการไปพักเบรกต่อ ก็คือแบบคือเลี้ยงดีเหมือนเดิม หลังจากพักเบรกเสร็จนะคะ ก็ขึ้นไปห้องเดิมนะคะ Digital Theater ก็จะมีการแบบว่าพูดคุยกับเอ่อพี่ๆศิษย์เก่านะคะสองคน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีพี่จีนแล้วก็พี่บอสเนียนะคะ ก็คือพี่ๆเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ที่แบบได้เรียนใน cosci แล้วก็แบบแชร์นู่นแชร์นี่อะไรอย่างนี้ให้ฟังนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนจะเป็น activity กิจกรรมที่รุ่นพี่ New Seed เนี่ยจัดให้ทำนะคะ ก็คือกิจกรรมแรกอ่ะจะเป็นเหมือนแบบว่าให้แบบว่าวาดหน้าตัวเอง เออให้วาดแบบรูปวาดรูปตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าพอวาดเสร็จใช่ไหมพี่เขาก็จะเก็บไปแล้วก็ไปสุ่ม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 แจกใหม่ แล้วก็ให้เราอ่ะตามหาเพื่อนในรูปที่เราได้อ่ะให้เจอภายในเวลาที่กำหนดน่าจะประมาณสองนาทีหรือสามนาทีนี่แหละทุกคน แล้วก็ใครที่หาไม่เจอก็จะโดนทำโทษไปเต้นข้างหน้านะคะ แล้วก็จำได้เลยว่าเพื่อนคือหาเราเจอไวมาก น่าจะด้วยความที่ว่าเราอ่ะวันนั้นคือเราถักเปียไปแล้วก็เลยวาดเป็นแบบว่าผมเปียอะไรเงี้ยเนาะ แล้วคือในนั้นไม่มีใครถักเปียเลยนอกจากเรา เออ แล้วแบบเพื่อนหาเจอไวมาก แล้วเพื่อนก็เดินมาถามว่าใช่ไหมจำได้เลย คือแบบเพื่อนน่ารักมาก
ก็จริงๆอ่ะมันมีอีก activity หนึ่งคือเราอ่ะลืมเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือหลังจากที่วาดรูปแล้วก็ตามหาเพื่อนใช่ไหมก็คือพี่เขาจะแบบว่าเหมือนกับให้เรานับเลขใช่ไหมตามแบบที่นั่งก็คือนับต่อกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบแบ่งกลุ่มมันมีสี่กลุ่มเนาะหนึ่งสองสามสี่ก็คือใครนับเลขไหนก็แบบไปเข้ากลุ่มใช่ไหมตามจุดตามจุดอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบมาเล่นเกมด้วยกันให้พูดคำตามหมวดหมู่สมมติว่าโอเคอาหารไทยก็พูดอาหารไทยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบคณะในมสวอะไรเงี้ยก็พูดถ้าใครแบบพูดซ้ำกับที่พูดไปแล้วก็กลุ่มนั้นก็จะแพ้อะไรเงี้ยประมาณนั้น
ก็คือหลังจากที่ทำ activity เสร็จก็จะเป็นแบบว่าลงมารับอาหารกลางวัน แล้วก็ทานอาหารกลางวัน แล้วก็ไปนั่งกับเพื่อนเหมือนเดิมนั่งกับเพื่อนๆน้องๆเนาะแล้วก็พอทานเสร็จนะคะก็จะขึ้นไปอบรมเกี่ยวกับพวกเอ่อ innovation communication นะคะ ก็จะแบบอบรมเกี่ยวกับมีความแบบนวัตกรรมต่างๆนิดนึงแบบพวก design thinking process อะไรประมาณนั้น แล้วก็มีพูดถึงเรื่อง soft power ที่แบบจะต้องใช้หัวข้อนี้ในการไปทำงานกลุ่ม ก็คือหลังจากที่อบรมเสร็จในหัวข้ออันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมีการบอกว่าเราอยู่กลุ่มไหนก็คือก่อนหน้านี้อาจารย์จะแบ่งกลุ่มมาให้แล้ว ไม่รู้ว่าสุ่มแบบใด ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เรียกชื่อแล้วก็บอกว่าเราอยู่กลุ่มที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากนี้แล้วก็ให้เราไปเข้ากลุ่ม แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะแจกโจทย์มาให้เราว่าโจทย์ของปีเนี้ยโจทย์ของ New Seed ปีนี้คือให้ทำเกี่ยวกับอะไร โจทย์ของปีนี้คือให้เราอะคิดโครงงานนวัตกรรมสื่อสารสังคมที่มันตอบสนองต่อนโยบาย Soft Power ของไทยประมาณนี้ อืมแล้วก็คือด้วยความที่หัวข้อมันเป็นแบบ Soft Power เนาะทุกคนมันก็จะแบบพอเข้ากลุ่มปุ๊บมันก็จะมีความงงนิดนึงว่าแบบเอาเราควรเริ่มต้นด้วยอะไรคือ ด้วยความที่หัวข้อมันค่อนข้างแบบกว้างนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบช่วยกันคิดกับเพื่อนๆในกลุ่ม แล้วก็มีปรึกษากับพี่ๆ staff ประจำกลุ่มด้วยคือหัวข้อปีนี้มันค่อนข้างยากเรารู้สึกว่ามันยากนะ Soft Power ว่าแบบเราจะทำยังไงให้มันมาเป็นแบบ โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันยากจริงทุกคนกว่าจะได้หัวข้อคือค่อนข้างแบบนานมาก แล้วก็ผลสรุปก็คือเราทำ Soft Power เกี่ยวกับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะ อาจจะไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ทำเนาะเอาเป็นว่าแบบเออหัวข้อที่เราหยิบยกกันมาแบบประชุมร่วมกันแล้วในกลุ่มอะไรเงี้ยก็คือแบบนำซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอมาเป็น Soft Power ของกลุ่มเรานะคะ โอเค หลังจากที่แบบว่าคุยกันนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บมันก็ตอนเย็นแล้วนั่นก็คือแบบว่าไปทานข้าวเย็นนะคะ หลังจากทานข้าวเย็นเสร็จเนี่ยก็คือแบบว่ารออาจารย์ให้กลับบ้านได้อะไรประมาณนั้น จริงๆอ่ะคือเพื่อนบางคนก็จะไปทำงานต่อ แต่ว่าคือเราอ่ะต้องรีบกลับเพราะว่าบ้านค่อนข้างอยู่ไกลนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องกลับก่อน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับค่ายวันแรกเนาะกลับมาบ้านก็มีคุยกับเพื่อนเพิ่มเติมด้วยว่าโอเคเราจะทำนู่นทำนี่แบ่งหน้าที่กันยังไงอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อไปเช้าวันที่สองของค่ายนะคะ ทุกคนก็คือเหมือนเดิมคุยกับเพื่อนคุยกับคุณแบมบี้นะคะว่ามาถึงตอนไหนแล้วก็รอเดินเข้าตึกพร้อมกันเช้าวันที่สองก็คือจะแบบเราสามารถไปหยิบอาหารเช้าได้เลยรู้สึกว่าอาหารเช้าจะเป็นขนมปังกับนมไหมไม่แน่ใจคือจำได้ว่าเราไม่ได้หยิบเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทานข้าวไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้หยิบมาทานเนาะจริงๆก็หยิบมาได้แหละ แต่ว่าเราไม่ได้หยิบนั่นแหละแล้วก็นั่งทานข้าวเช้ากันแบบนิดนึงแบบแป๊บเดียวอ่ะเพราะว่าหลังจากแบบทานเสร็จก็คือแบบต้องรีบคุยงานกลุ่มกับเพื่อนต่อเนาะเพราะว่าทุกกลุ่มอ่ะก็ยังไม่เสร็จก็เลยต้องแบบเริ่มทำงานกันตั้งแต่เช้าเลยค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็ เคร่งเครียดเหมือนกันพอถึงแบบตอนเที่ยงอะไรเงี้ยตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็คือทานข้าวเที่ยงคือกลุ่มของเราใช่ไหมก็จะแบบทานเสร็จก็จะไปซ้อม present คือจำได้ว่าซ้อมประมาณแค่แบบสองรอบสามรอบแค่นี้แต่แบบไม่ได้ซ้อมแบบว่าจริงจังแบบอย่างนั้นแล้วคือแบบหมดเวลาซ้อมคือต้องไปนั่งพร้อมกันทุกกลุ่มแล้วก็เตรียม present ตอนแรกตกใจว่าอืมจะจำบทได้ไหมอะไรได้ไหมอ้าวจะทำได้หรือเปล่าเว้ยซ้อมแป๊บเดียวแล้วก็คือพอมานั่งรวมกันใช่ไหมอาจารย์ก็จะสุ่มแบบสุ่มแบบใดอีกเช่นเคยก็คือแบบว่าแล้วแต่ตามใจอาจารย์เลยว่าจะสุ่มกลุ่มไหนออกมา present ก่อนแล้วคือกลุ่มเราอะได้ pre เป็นกลุ่มรองสุดท้ายคือแบบหายตื่นเต้นไปเลยจริงๆคือมันหายตื่นเต้นไปหมดแล้วทุกคนแล้วก็ในตอนที่แบบ present ใช่ไหมรู้สึกว่าโอเคผ่านไปได้ด้วยดีมากเพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนแบบในกลุ่มคือเก่งกันมากๆเก่งกันทุกคนเลยแบบทุกคน present ดีมากแบบภูมิใจในตัวทุกคนมากก็หลังจากที่ present จบทุกกลุ่มใช่ไหมมันจะมีทั้งหมดหกกลุ่มเนาะอาจารย์ก็จะให้ไปเอ่อนั่งรอก่อนนั่งรอแบบอาจารย์คุยกันว่าจะโอเคให้คะแนนอะไรยังไงแต่ละกลุ่มใช่ไหมก็คืออาจารย์อุ้ยก็จะมาพูดแล้วก็จะมีการมอบเอ่อ certificate รับ certificate ก่อนระหว่างรออาจารย์ท่านอื่นๆที่เป็นกรรมการรวบรวมคะแนนก็คือหลังจากรับเสร็จก็คือประกาศผลเลยว่าโอเคมีทั้งหมดหกกลุ่มใช่ไหมได้รางวัลสามกลุ่มก็คือที่หนึ่งที่สองที่สามใช่ปะแล้วคืออาจารย์ประกาศที่สามก่อนโอเคผ่านไปแล้วกลุ่มหนึ่งไม่มีชื่อกลุ่มเราเหลือที่หนึ่งกับที่สองเอาจริงๆตอนนั้นคือลุ้นมากเพราะว่าตอนที่ present เสร็จอะคืออาจารย์ค่อนข้างที่จะมีการชมเยอะนิดนึงแล้วก็พี่ในกลุ่มก็คือบอกว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์เข้าชิงตอนแรกอะอาจารย์ก็คือจะประกาศเลยแบบโอเคที่สองแล้วก็มาที่หนึ่งแต่ว่าเปลี่ยนใจเพราะว่าแบบอาจารย์บอกหรือว่าจะจับมือแบบนางงามไหมแล้วทีนี้อาจารย์ก็คือแบบว่าบอกชื่อกลุ่มอีกสองชื่อเนาะไม่รู้ว่าแบบกลุ่มไหนได้ที่หนึ่งที่สองก็คือเรียกชื่อกลุ่มมาแล้วก็คือหนึ่งในนั้นมีกลุ่มเราก็คือ Sunrise to Sunset แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะผ้าไหมจ๊ะนั่นแหละแล้วอาจารย์ก็เรียกให้ไปยืนข้างล่างแล้วก็คือส่งตัวแทนกลุ่มมาจับมือมีวินาทีตอนจับมือให้ดูเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ตอนนั้นวินาทีนั้นคือตื่นเต้นเอาจริงตื่นเต้นมากวินาทีประกาศ
ครับ และคนที่ได้รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ Sunrise to Sunset อ่าและที่สอง
กรี๊ดจริงคือตอนนั้นแบบว่าตกใจแบบตกใจมากคือกรี๊ดมากคือกลุ่มเรานะคะได้ที่หนึ่งรู้สึกแบบดีใจมากคือทุกคนแบบเก่งกันมากๆแบบช่วยกันแบบโอ้โหโคตรดีคือแบบว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่มที่แบบโอเคคอยช่วยเหลือกันคอยแบบแชร์นู่นแชร์นี่กันคือทุกคนเก่งมากแบบทำถึงทำดีเวอร์มงนี้มันเป็นของเราแล้วก็คือหลังจากแบบว่ามอบโอเคป้ายเสร็จก็จะมีแบบถ่ายรูปต่างๆนานาเก็บภาพอะไรอย่างนี้นะคะกับป้ายแล้วก็กับกลุ่มด้วยเนาะ คือหลังจากแบบว่าโอเคเสร็จกิจกรรมปุ๊บอาจารย์ก็จะพาไปทานข้าวด้านนอกนะคะนอกสถานที่ สิ่งสิ่งนั้นก็คืออาจารย์พาไปเลี้ยงหม่าล่านะคะทุกคนพาไปอีสหม่าล่าที่ชวนล่านะคะก็คือ
รีบรอไหมหิว โอ้โห
เดินออกประตูห้าไปเอาจริงๆคืออาจารย์เลี้ยงดีมากประทับใจตั้งแต่ข้าวมื้อแรกที่เป็นแมคโดนัลล์ก็คือแบบดี happy แบบ enjoy enjoy eating เวอร์เดี๋ยวก็จะขอสรุปค่ายเลยเนาะไม่งั้นคลิปจะยาวไปมากกว่านี้ก็คือรวมๆเลยแล้วถือว่าโอเคสนุกกว่าที่คิดเลยแบบตอนแรกที่แบบเราคิดก็คิดว่าแบบเฮ้ยมีโน่นมีนี่มันจะเครียดไหมมันจะอะไรไหมแต่พอแบบโอเคได้ไปค่ายจริงๆก็คือ enjoy มากทุกคนน่ารักมากมีทั้งน้องทั้งเพื่อนแล้วก็พี่ๆคือน่ารักมากๆรวมทั้งอาจารย์ด้วยอาจารย์คือใจดีมากแล้วก็คือแบบได้ความรู้เยอะมากทั้งแบบกระบวนการคิดต่างๆนานาที่แบบอบรมไปแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันกับเพื่อนในกลุ่มคือแบบทำให้เราแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นในการแบบทำกิจกรรมแล้วก็การ present ต่างๆนานาทำให้เราได้แบบฝึกคิดแล้วก็แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆค่อนข้างเยอะก็คือแบบเพื่อนๆในค่ายคือน่ารักมากหน้าตาดีมากโดยเฉพาะเราจะไม่บอกจะไม่พูดก็ประมาณนี้นะคะอยากมาแชร์ประสบการณ์การไปค่าย New Seed การติดค่าย New Seed ให้กับน้องๆรุ่นต่อไปได้มาเข้ามาฟังกันอะไรประมาณนั้นเนาะเผื่อแบบน้องๆที่แบบสนใจ cosci อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบไป Open House ก็สามารถไปเขียนใบสมัครได้นะคะเขาก็จะมีให้เขียนใบสมัครนะคะของ cosci New Seed จริงๆก็คือปีนี้ที่เราไป Open House ใช่ไหมเราก็แบบโอเคตั้งใจที่อยากจะไปสมัครค่ายเขียนใบสมัครค่ายด้วยแล้วก็คือจะบอกว่าตอนเราเขียนนะเราก็ค่อนข้างคาดหวังนะว่าเราอยากติดปีนี้มากๆแต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ถึงกับคาดหวังไว้สูงขนาดนั้นเพราะว่าเราก็เผื่อใจไว้นิดนึงตอนเขียนก็แบบภาวนาไปด้วยว่าขอให้หนูติดค่าย cosci New Seed นะคะขอให้หนูติด cosci ด้วยนะคะคือจริงๆอะเราแบบอยากบอก trick การแบบว่าเขียนใบสมัครมากแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะบอก trick ยังไงเพราะว่าตอนเราเขียนก็คือเราเขียนแบบจากใจเลยเออเราไม่อยากบอกมากเราให้ทุกคนแบบไปรอดูในใบสมัครละกันแต่ว่าถ้าใครเคยสมัครก็อาจจะรู้ว่าแบบถามประมาณไหนเนาะแต่จริงๆคือเราก็ไม่รู้ว่าแบบอาจารย์แล้วก็พี่ๆอ่ะคัดเลือกเราจากแบบจุดไหนแบบว่าอะไรยังไงที่เราเขียนไปน่าจะแบบรวมๆถ้าน้องๆคนไหนอยากได้คำแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับค่าย cosci New Seed ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือว่าทัก ไอ จี มาได้นะคะ จะแปะ ไอ จี ไว้ที่ description box นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นการแชร์ประสบการณ์การไปเข้าค่าย cosci New Seed หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆรุ่นต่อๆไป หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆช่วยเข้ามาปั่นวิวก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย